สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูต้นองุ่นดำนะครับ องุ่นดำไร้เมล็ด นี่ครับ ที่นี่คือพื้นที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมซื้อ ต้นองุ่นดำ มาจากม.อุบลนะครับ ก็คือในช่วงที่เขาจัดเกษตรอีสานใต้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ มาขายเยอะแยะมากมาย ผมก็ซื้อมาต้นละ600นะครับ เมื่อ2 ปีที่แล้ว เอามาลงปลูกไว้นะครับ แล้วก็ทำค้างนะครับ ตอนนี้ ใบเยอะมากนะครับ เต็มต้นเลย ดูครับ จะให้ดูครับ นี่ครับ นู่นกิ่งหลักนะครับ กิ่งหลัก แตกแขนงไป ตอนนี้ สวยงามมากนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะให้ผลผลิตหรือไม่อย่างไร ผมก็ยังไม่มีความรู้ในเรื่องของการปลูกองุ่นนะครับ เป็นการปลูก โดยปลูกลงดินแล้วก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ปกติแล้วตามธรรมชาติ มันก็น่าจะให้ผลผลิตนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ โอ้ เริ่มให้ผลผลิตแล้วครับคุณผู้ชม นะครับ เดี๋ยวมาดู นี่นะครับ ออกดอกแล้วนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ออกดอกแล้วครับตอนนี้ สุดยอดมากเลยนะครับ ปลูกไว้ เป็นดินธรรมดานะครับ ดินร่วนปนดินทรายธรรมดาครับเนี่ยหญ้าขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวว่าจะตัดหญ้าหน่อยนะครับ แต่ก็ ออกดอก ไม่มากนะครับ ออกไม่มาก เพราะว่าไม่มีการบริหารจัดการดูแลที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจะต้อง ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วมาบริหารจัดการ วันนี้เพียงแค่ทำคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าการปลูกแบบธรรมชาตินะครับ ก็สามารถ ออกดอกได้นะครับ เป็นองุ่นดำไร้เมล็ดนะครับ ต้นละ600 บาท ซื้อมาทดลองปลูก นี่ครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ